มาดูเม็ดนี้กันนะคะ แม่จะพยายามถามน้องนะว่าเจ็บไหม เจ็บไหมลูก เค้นเนี้ย บอกอัดวิดีโอไว้ลูก
ทนได้อะ
ทนได้นะ เราจะไม่ได้ไปเค้นมากนะคะ จะเอาออกตามแนวรูขุมขนเลย บางทีมันดูน่ากลัวเนอะลูกเนอะ ถ้าไม่เอาออกก็ ก็อยู่อย่างนั้นแหละ น้องรักษามาหลายที่แล้วเนาะ อุ๊ย อืม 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 ดูนะ ดูเหมือนน่ากลัวนะ แต่ว่าน้องก็จะโล่ง ใช่ไหมลูก
ครับ
น้องออกมาแบบจัดๆ ที่ไม่ถ่ายให้ดูเพื่อว่าถ้าหนูเป็นอย่างเงี้ย มัน มันช่วยได้นะลูกนะ เดี๋ยวเราก็ฆ่าเชื้อ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวเราก็มาติดตามผลน้องเขาว่าเป็นยังไงบ้าง มันดูแลดูน่ากลัวลูก แต่ว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่หายเนาะ จะเห็นว่าน้องนอนนิ่งมากเลย นั่นแสดงว่าน้องไม่ได้เจ็บมากใช่ไหมลูก
ครับ
อืม ต้องบอกความเข้าใจด้วย สิวอักเสบอย่างเงี้ยมันคันด้วยเนาะ เป็นหนองอะนะ ทำความสะอาด พอเรากดมางี้เราก็ต้องเข้ากระบวนการฆ่าเชื้อนะคะลูก มันก็ต้องมีพวกตัวฆ่าเชื้อไม่งั้นเรา control เขาไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแต่เลือดละ อืม หัวใจออกแล้ว โอเคเนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพี่เนยจะไปไล่ดูหาหัวอื่นอีกเนาะ เพราะว่าน้องเขาเป็นหลายจุด อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ